สวัสดีทุกคนวันนี้น้องแบมมรดกไทยพาเพื่อนๆมาชมห้องพระที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมรดกไทยร้านใช้เซ่งเฮงไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณปุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านใช้เซ่งเฮงเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะและทำไมถึงใช้ชื่อร้านว่าใช้เซ่งเฮงคะ
ถ้านับนับถึงเวลานี้นะน่าจะอยู่ไม่ต่ำกว่าสามสิบปี เพราะว่าเราเปิดกันตั้งแต่สมัยเราอยู่เดอะมอลล์กับป๋าแล้วก็ด้วยด้วยเหตุเหตุการณ์ทางทางจุดจุดที่มันมีเหตุของเดอะมอลล์ก็เลยย้ายมาอยู่ที่อ่าบางลำพูสมัยก่อนเป็นบางลำพูแล้วถึงจะมาเปลี่ยนเป็นพันทิพย์จนมาถึงทุกวันนี้น่าจะมีสามสิบปี ชื่อใช้เส้งเฮงเป็นที่มาก็คือเฮียเฮียชื่อชัยก็เลยเออใช้ใช้เส้งเฮงดีกว่าประมาณนั้น
คุณปุ้ยช่วยบอกหน่อยนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณปุ้ยยึดถือปฏิบัติมาจนยาวนานขนาดนี้ที่ทำให้ร้านอยู่ได้นานคืออะไรคะ
อ่ามันเป็นมาตรฐานของนักการนักการขายนักการค้าทั่วไปอยู่แล้วก็คือหนึ่งความซื่อสัตย์อ่าความซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าแล้วก็มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นเองเป็นกันเองกับลูกค้าด้วยด้วยใจจริงนะด้วยใจจริงมันก็จะอยู่จนมาถึงทุกวันเนี้ยสามสิบปีและค่ะสาวยันอายุเยอะอะ
ทางร้านเปิดให้บริการด้านใดบ้างคะ
เปิดบริการนะก็คือหลักๆเลยก็คือขายเราเราขายตลับขายกรอบลูกค้าจะเป็นงานออเดอร์สั่งตลับตะกรอบทองเก้าสิบแล้วเราก็จะมีวัตถุมงคลที่เราศรัทธาคือท่านพ่อท่านพ่อจตุคามรามเทพแห่งวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
คุณปุ้ยช่วยแนะนำวัตถุมงคลที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
พระกิ่งเหนือดวงเนื้อเงิน เหรียญเหนือดวงเนื้อเงิน ดับวิกฤตพลิกโลก เหรียญมหาลาภทองคำ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือดวงพลิกดวง กิ่งสะท้านฟ้าเนื้อทองแดงตะกรุดทองคำคู่ เหรียญหลังลายนิ้วมือทองแดงเถื่อน ดวงตาสองแผ่นดิน ตะกรุดตาขุนโหร ล็อกเก็ตเหนือเมฆ ร้านใช้เซ่งเฮงตั้งอยู่บริเวณโซน บี ชั้น สาม พันทิพย์งามวงศ์วาน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง หก โมงเย็น หากเพื่อนๆสนใจแวะมาชมที่ร้านได้เลยหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า ห้า หก คุณปุ้ย วันนี้น้องแบมลาไปก่อน บ๊ายบาย